สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ31 สิงหาคม 2566 ครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป คลิปนี้มารอบค่ำๆนะครับ 17:30 น.ครับ31 สิงหาคมเป็นวันสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวนาครับเตรียมรับเงินครับ นโยบายรัฐบาลชุดใหม่ จะต้องมี การช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงวันสองวันมานี้เป็นช่วงที่เขาจะมีการ จัด คณะรัฐมนตรีว่า พรรคใด จะได้นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดพรรคใดจะได้นั่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงใดนะครับกำลังจัดนะครับ แล้วก็มีข่าวทางสื่อต่างๆว่ามีโผออกมาว่าใครจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกระทรวงนั้นควบกระทรวงนี้พรรคใดจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นกระทรวงนี้พรรคใดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับซึ่งตอนนี้ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยตอนนี้ได้นายกรัฐมนตรีใหม่แล้วก็คือ นายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย ในขณะเดียวกัน นายเศรษฐาทวีสินก็ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะครับนายกรัฐมนตรีก็จะได้มีการเสนอชื่อ เพื่อแต่งตั้ง นะครับ เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าแต่งตั้ง นะครับ พอแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จนะครับรัฐบาลทั้งชุดก็ประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคน ก็จะต้องเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณต่อไป พอถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จต่อไปก็จะเป็นลำดับขั้นการ ประชุม รัฐสภาเพื่อให้ รัฐบาลชุดใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ ซึ่งนโยบายรัฐบาลชุดใหม่ด้านการเกษตรหรือว่า พี่น้องชาวนานี่มีลุ้นจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้โผ คนที่จะถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาดูครับ โผนะครับอันนี้เป็นโผ ก็คือการมีการคาดว่าตามสื่อต่างๆที่เขาไปเจาะข่าวมาครับ เขาบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ จะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับแล้วก็ กระทรวงเกษตรนี่และสหกรณ์ เป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ รัฐมนตรีว่าการก็จะต้องมาจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งตามโผเขาบอกว่าจะเป็นร้อยเอก ธรรมนัสพรหมเผ่า ทีนี้เรามาดูนโยบายเด่นๆของพรรคพลังประชารัฐด้านเกษตรกร ด้านชาวนาด้วยเพราะว่าใครเป็นรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรเขาก็จะต้องเอานโยบายของพรรคเขานี่ มาเจรจากับ พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดและผลักดัน นโยบายเขาเนี่ยเข้าเป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับมาดูครับนโยบายเด่นๆ3นโยบายครับพรรคพลังประชารัฐนี่มี3นโยบายเด่นๆนโยบายที่1ครับเติมเงินทุนช่วยเหลือเกษตรกรครัวเรือนละ 30,000 เป็นไงครับ น่าสนใจครับ ถ้านโยบายนี้ของพรรคพลังประชารัฐถูกผลักดันเข้าเป็นนโยบายของรัฐบาล เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนี่ก็น่าสนใจมากว่าพี่น้องเกษตรกร จะได้เงินทุน เติมเข้าไปครัวเรือนละ 30,000 บาทเพื่อ ช่วยเหลือด้าน การเกษตรให้ดีขึ้น ครัวเรือนละ 30,000 บาทนะครับเกษตรกรทุกแขนงนะครับ ต่อไปครับปุ๋ยครับ ปุ๋ยคนละครึ่งครับก็คือเวลาซื้อปุ๋ยนี่รัฐช่วยจ่ายค่าปุ๋ย 50% เป็นไงครับนโยบายน่าสนใจหรือเปล่าครับ ตอนนี้ปุ๋ยก็แพงถ้ารัฐบาลจ่ายปุ๋ยช่วยครึ่งหนึ่ง จะยอดเยี่ยมมากนี่เป็นนโยบายที่2นะครับนโยบายที่3ครับ ช่วยเหลือชาวนาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 2,000 ครัวเรือนละไม่เกิน15 ไร่ นี่แหละครับ โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐโผคาดว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการเสร็จแล้วก็จะต้องผลักดันนโยบายนี้เข้าเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ว่าก่อนจะเข้าเป็นนโยบายของรัฐบาลนั้นก็จะต้องมีการเคลียร์กันกับพรรคแกนนำด้วยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆเราคิดว่า ทั้ง3นโยบายนี้นะครับ ถ้าสามารถผลักดันนโยบายใดนโยบายหนึ่ง เข้าเป็นนโยบายของรัฐบาลได้สำเร็จพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะเยี่ยมมากโดยเฉพาะถ้า เป็นเรื่องเติมเงินทุนช่วยเหลือเกษตรกรครัวเรือนละ 30,000 บาทนี่พี่น้องชาวนาถึงกับแฮปปี้เลยนะครับมีความสุขเลย แล้วก็ถ้าปุ๋ยจ่ายคนละครึ่งรัฐบาลจ่ายช่วยครึ่งหนึ่งเกษตรกรออกเงินเองซื้อครึ่งหนึ่งก็ดีมากเหมือนกันส่วนชาวนา ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 2,000 อันนี้พี่น้องชาวนาถึงกับตบมือเลยนะครับ เอาละครับรอฟังว่า3นโยบายเด่นนี้จะมีนโยบายใด ผลักดันเข้าไปเป็นนโยบายของรัฐบาลได้หรือจะได้เป็นนโยบายรัฐบาลทั้ง3นโยบายเลยรอลุ้นกันครับ ก็แน่นอนครับ นโยบายด้านการเกษตรเนี่ยจะต้องเป็นนโยบาย ของพรรคที่ได้นั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รอติดตามข่าวกันต่อไปครับและเตรียมรับเงินครับพี่น้องชาวนา สวัสดีครับ